ข่าวดีข่าวดีครับ TOU ปรับราคาใหม่นะครับ คนที่เพิ่งเข้ามาฟังเนี่ยก็อาจจะงงว่า เอ๊ะ แล้วทำไมมันต้องเปลี่ยน TOU TOU มันคืออะไร ผมผมเกริ่นสั้นๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าเคยพูดเรื่อง TOU ไปแล้วว่ามิเตอร์ TOU ดียังไงเหมาะกับใครบ้างนะครับผม มิเตอร์ TOU เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า time of use ก็เลยตัดตัวหน้าเป็น TOU ออกมานะครับ เป็นการที่คิดค่าไฟตามช่วงเวลานะครับ แทนที่จะเป็น fixed rate ไปนะครับ การคิดตามช่วงเวลาเนี่ยนะครับจะมีอยู่ สอง ช่วง เขาจะเรียกเป็น on peak กับ off peak on peak จะเป็นช่วงค่าไฟแพงนะครับ ก็คือตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนกระทั่งถึง สี่ทุ่มนะครับ จาก rate ค่าไฟปกติเฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สี่ บาทกว่าๆสี่บาทหกสิบ ตังค์นะครับ ช่วง on peak เนี่ย เก้าโมงเช้าถึง สี่ทุ่มนะครับ การไฟฟ้าจะคิดค่าไฟคุณที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ นะครับ ส่วนหลัง สี่ทุ่มไปจนกระทั่งถึง เก้าโมงเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ ค่าไฟจะถูกมากนะครับ อันนี้เอาใจสำหรับคนที่ใช้ไฟกลางคืนเยอะเลยนะครับ ก็คือ สองบาทหกสิบ นะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์ อ้าว ถ้าอย่างนี้เราหยุดอยู่บ้านก็ต้องโดนทั้งช่วงค่าไฟแพงและค่าไฟถูกสิ ไม่ครับ เสาร์อาทิตย์เนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ จะเป็นช่วง off peak ทั้งหมดคือค่าไฟ สองบาทหกสิบ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทีนี้เมื่อก่อนนี้เนี่ยถ้าไปขอมิเตอร์ TOU คุณจะเสียตังค่าธรรมเนียมในการเปลี่ยนมิเตอร์เนี่ย หกพัน กว่าบาทนะครับ ปัจจุบันเนี่ยการไฟฟ้ามี rate มี rate ราคาใหม่มาให้แล้วนะครับ ปรับราคานะครับ มิเตอร์แรงต่ำหนึ่งเฟสนะครับ คุณไปขอเปลี่ยน คุณจ่ายค่าธรรมเนียมแค่ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท อันนี้ยังไม่รวม VAT นะครับ ส่วนมิเตอร์แรงต่ำสามเฟสเนี่ยไปขอเปลี่ยนนะครับ เขาจะคิดค่าธรรมเนียมคุณที่ ห้าพันสามร้อยสี่สิบ บาท เท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นราคาไม่รวม VAT เหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าถูกลงมาเยอะมาก ไฟฟ้าเนี่ยเริ่มเอาใจประชาชนแล้วนะครับ ก็ใครสนใจติดติดเอ่อที่จะติดมิเตอร์ TOU หรือเปลี่ยนมิเตอร์ TOU นะครับ ถ้าเป็นลูกค้าผมที่ติดโซล่ากับผมเนี่ยนะครับ แล้วคุณมีพฤติกรรมในการใช้ไฟกลางวันน้อย กลางคืนเยอะนะครับ เราจะแนะนำให้เปลี่ยนมิเตอร์ TOU และดำเนินการให้อยู่แล้ว พร้อมๆกับการขออนุญาตเชื่อมต่อของโซลาร์เซลล์นะครับทำสองอย่างคู่กันให้เลยนะครับ ส่วนใครที่มีข้อสงสัยอยากจะถามรายละเอียดเกี่ยวกับมิเตอร์ TOU ว่า ผมเนี่ยเหมาะกับการใช้มิเตอร์ TOU ไหม ต้องเปลี่ยนมิเตอร์ TOU ไหม หรือใช้โซล่าคู่กับ TOU ไหม นี่เลยข้างล่างนะครับ ที่ contact เราหรือหน้าโปรไฟล์เรานะครับ สอบโทรมาสอบถามได้นะครับ เพราะLuxDeeSolar คุ้มทุกบาทดูแลทุกเรื่องครับ